ไปส่งกำลังใจให้กับนักตบวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันหน่อย ถูกไหมฮะ 31 นี้จะมีการลงนัดแรกแล้วนะฮะ จะไปเจอกับบัลแกเรียนะครับ ตอนนี้เนี่ยใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับ เดินทางไปถึงตุรกีเรียบร้อยแล้ว ไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนามแรกนะครับ ไปถึงเสร็จปั๊บคุณผู้ชมครับ โค้ชด่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเนี่ยลงซ้อมทันทีฮะ บอกต้องมีการยืดร่างกายเพื่อลดความล้าจากการเดินทาง ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนะครับกัปตันทีม บอกว่าทุกคนดูจากอาการแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยล้าเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นฮะน้องๆส่วนใหญ่ยังไม่ชินกับสนาม เพราะว่ามีการจัดไฟที่มันแปลกตา มันจะส่งผลกระทบต่อการแข่งขันเหมือนกัน แต่ยังมีเวลาปรับตัวอีก1วันนะครับ
สนามว้าวมากคือปกติเราจะเจอสนามที่เขาแบบเปิดไฟแบบทั้งคนดูทั้งคนแข่งใช่ป่ะแต่อันนี้คือเขาเปิดแค่เฉพาะคนแข่งซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ VNL ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้มาสัมผัสไงคะชุดนี้ออกมาครั้งแรกเนี้ยเราก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ก็อยากฝากถึงแฟนๆนะคะ เราจะแข่งกันวันที่ 31 นี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์แล้วส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะมีการซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนอื่นเลยขอส่งกำลังใจครับ
ค่ะก็อยากฝากถึงแฟนๆนะคะ
อังคารที่ 31 พฤษภาคมนี้พรุ่งนี้แล้วนะครับ ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันนัดเปิดสนามพบกับบัลแกเรียนะครับ เวลา 19:15 น.ช่องวัน 31 ถ่ายทอดสดนะครับ ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ มีรุ่นพี่กิฟต์วิลาวันมาเป็น commentator สนุกแน่นอนนะฮะ รอติดตามได้และส่งกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้